สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม 7บาปอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ เราคงอยู่กับ PVP ในโหมด Chaos นะครับ และตัวละครที่ผมหยิบมาเล่นในคลิปนี้นะครับ จะไม่ใช่ตัวละคร collabo แล้วเพื่อนๆ จะเป็นตัวละครเก่านะครับ อย่าง melio ดัตปี 2023 หรือที่หลายๆ คนเรียกกันว่าดัตไข่มุกนะ ก็สำหรับทีมที่ผมมาเล่นในวันนี้เนี่ยแน่นอน ผมจะเล่นเป็นทีมยื้อเพื่อให้ดัตไข่มุกของเรานะครับ สามารถ ulti ปิดเกมฝั่งตรงข้ามได้นะครับ และตัวละครที่ผมหยิบมา support นะครับ ก็จะเป็นตัวละครจากเผ่าพันธุ์ยักษ์อย่างโดรกับมาโทนาเขียวครับ เออใช่โดผมเนี่ยเดี๋ยวนะ <laughs> โดผมยังเลเวล 90 อยู่เลย อันนี้ผมเพิ่งเห็นนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปปลดเพิ่มไป 100 แป๊บหนึ่งอ่ะเรียบร้อยครับ โดผมตอนนี้ปลด 100 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ส่วน support ตำแหน่ง 4 ยังคงเป็นหนู Hawk กับออสโลเจ้าเดิมนะ สีเขียวที่สามารถช่วยเพิ่มพลังป้องกันให้กับทีมได้ถึง 50%นะครับสำหรับตัวละคร support melio ดัตนะครับผมต้องการ damage สูงสุด เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้เป็น sariel แดงนะครับ พี่โดใช้ก๊อกซิเนีย LR มา support นะ เพราะก๊อกซิเนียสามารถช่วยเสริมอัตราทนทานให้โดได้ถึง 24.6%นะครับ ส่วนตัวที่ 3 มาโทนาเขียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรับ damage เยอะสุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นใครไปไม่ได้นอกจากทามิเอลแดงครับสำหรับจุดเด่นของโดที่ผมหยิบเอามาร่วมทีมเนี่ยหลักๆเลยก็คือเอกลักษณ์จองจำครับ ทุกครั้งที่เกจไม้ตายของศัตรูครบ 5 จุด โดจะทำการมอบเอฟเฟกต์ใช้ท่าไม้ตายไม่ได้ให้กับศัตรูคนดังกล่าวเป็นระยะเวลา 2 turn นะครับ นอกจากนี้โดเขาก็มีบัญญัติอดทนด้วยนะ ถ้าใครก็ตามนะครับที่โดนโจมตีแล้วได้รับ damage จากการใช้ skill ตัวละครนั้นจะได้ buff เพิ่มอัตราทนทาน 30%ไประยะเวลานานถึง 3 turn นะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับมาโทน่าเขียวที่สามารถเอามา combo กับโดได้ดีมากๆ ด้วยวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเธอครับ สามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องเผ่ายักษ์ได้ถึง 25%นะครับ อีกทั้งเอกลักษณ์เมื่อเริ่มต่อสู้จะทำการมอบเอฟเฟกต์ลด damage ที่ได้รับ 30%ให้กับพวกพ้องทั้งหมด และเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตของอัศวินพวกพ้องที่ติดเอฟเฟกต์ debuff 20%ของพลังชีวิตสูงสุดได้อีกด้วยนะครับ และสำหรับอาหารที่กินนะครับสำหรับทีมนี้เนี่ยบอกเลยว่าจากที่ผมไปลองมานิดหน่อยนะ ผมรู้สึกว่าเราไม่สามารถกินหลบได้เพื่อนๆ อาหารที่สำคัญที่สุดเลยนะ ก็คืออาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้ครับ เพราะทีมเราจำเป็นต้องเริ่มก่อนนะ เพราะถ้าเริ่มหลังบอกเลยว่าดัตของเราเนี่ยมีโอกาสบินสูงมากๆครับ โอเค ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้กันเลยครับ มาครับ เรามาเจอทีมเดี่ยว ทีมอะไรเนี่ยอ๋อทีมราชาเทพอสูรนะครับเขาน่าจะไม่มีตัวหลังนะเข้าพลังเขา130,000เองน้อยมากก็ โอ้โหแบบนี้เอาลงยากเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม ทอนไว้ก่อนนะครับแล้วก็ ใช้การ์ด1ใบแล้วกัน โจมตีเดลีเอลิไว้ครับ โอเคก็หวังว่าตาหน้าเนี่ยผมจะได้การ์ด melio ดัตมาเพิ่มหน่อยนะ อ๋อใช่แล้วก็ตานี้เนี่ย เอฟเฟกต์บัญญัติไม่ทำงานด้วยนะครับเพราะว่ามีราชาเทพอสูรอยู่นะ โอเคสวยเลยนะครับพี่ดัตของเราโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> การ์ดดัตโคตรสวยเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องทำนะครับก็คืออยู่รอดให้ได้แค่นั้นเลย ฝั่งเขามี Meli มีเดลีเอลีฟ้ากับอันนี้น่าจะแชมเปี้ยน melio ดัตนะ หรือเปล่าหรือไม่ใช่ดัตฟ้าตัวไหนวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ลอตเวนนะครับอันนี้ลอตเวนฟ้า โอเค ได้อยู่นี่เลยเอฟเฟกโดนะครับระงับ ulti ได้แบบชิวๆนะก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ย เดลีเอลิไม่ใส่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมหวดไปเลยทำการ reset ด้วยนะครับดัตเรามันจะได้ถึกๆเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวรวมพี่โดไว้ครับโอเค ไม่แน่เราอาจจะเก็บเขาได้นะ ได้ไหม โอ้โหโคตรแรงเรียบร้อยครับมาเหลือราชานะ โอเคมาโทน่าไม่ตายนะครับ สบายแล้วบอกเลยแบบนี้น่าจะจบแล้วล่ะเอ้ย เดี๋ยวการ์ดดัตผมไม่พอว่ะเพื่อนๆการ์ดดัตไม่พอ ไม่เป็นไรถ้าแบบนี้เดี๋ยวผม แบบนี้ไปก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวรวมการ์ดไว้โอเค เดี๋ยวตาหน้าเราค่อยลุยนะ ระงับ ท่าหมู่เขาไว้ครับ ต้องบอกว่าระงับ debuff ดิ โอเคเขามีโจมตีเดี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นมาโทน่าเนี่ยตายได้เพื่อนๆ โอเคลาก่อนมาโทน่า มาครับปิดเกม ไปเลยเริ่มจากปลดโหมดพี่ดัดนะครับ ulti แล้วก็ฟาดไปครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
あんたにもう勝ち目はねえ。
โอเคครับมาเรามาเจอกับไม่ระบุนะครับจาฮาร์ดนะเพื่อนๆก็แน่นอนเราตามสูตรครับเดี๋ยวผมทอนไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใช้การ์ดพี่ดัดไป1ใบ เพื่อเคลียร์นะครับ เอาใบไหนดี หรือขยับดี จริงๆขยับก็ได้นะผมขยับแล้วกัน
始めようか。
โอเคผมต้องเก็บการ์ดโจมตีเดี่ยวไว้ด้วยเพื่อนๆเพราะฝั่งตรงข้ามเขามี merlin ฮาโลวีนอยู่นะครับ โอเคตาหน้าเนี่ยเดี๋ยวน่าจะได้ใช้การละพี่ดัต1ใบ ไม่แน่ก็อาจจะ2นะเดี๋ยวดูก่อน โอ้โห buff จาฮาร์ดแบบนี้เลย ไหวไหมเนี่ย โอเคครับ ห้าม skill โจมตี หมู่แล้ว ไม่ตายครับ มาแบบนี้สวยครับก็เดี๋ยวผมใช้ skill เดี่ยว2ใบนะ skill เดี่ยว2ใบ ได้ไหมน่าจะได้แหละ ใส่โคเทอร์แล้วกัน ให้มัน reset นะครับแล้วก็เดี๋ยวขยับพี่ดัดไว้ใบหนึ่ง โอเค ตายให้ผมได้ไหม โคเทอร์ ขี่หน่อย โอ้โหดวงสวยมากอ่ะไม่ขี่เลยครับ <laughs> ขี่อยู่ฮิตเดียวนะคือถ้าเมื่อกี้ขี่2ฮิตเนี่ยน่าจะตายแล้วเพื่อนๆโอเคก็มาเดี๋ยวรอดูจาฮาร์ดครับไม่รู้ว่าจะยืนไหวหรือเปล่านะ สวนเข้ามา ถ้าผมยืนไหวผมก็ชนะยืนไม่ไหวผมก็แพ้แค่นั้นเลย โอเคอันนี้ไม่แรงแล้วเพื่อนๆถ้าเดี่ยวของจาฮาร์ดเนี่ยมันแรงแค่ turn 2นะครับ turn 3ไม่แรงแล้ว โอเคสวยครับ บอกเลยปิดเกมแน่นอน เราปลดโหมดเรียบร้อย โหดูค่าพลัง ไปเลยไหมไปเลยครับ ไม่รอแล้วก็ ลดเกรดด้วยเอาชัวร์ ไปครับใส่ให้หมด ปิดเกมไหม โอเคยกแหงแรงเหมือนเดิมนะครับพี่ไข่มุกเราเรียบร้อยศัตรูยอมครับ โอเคครับมาตาสุดท้ายนะครับเรามาเจอไม่ระบุนะเพื่อนๆก็โอ้โหดัดโดนชามด้วย เขามี merlin ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนแรกผม taunt เลยแล้วกันเอาชัวร์นะ มัน taunt เนี่ยมันอยู่3 turn อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมก็ขยับดัดไว้ครับโอเค เดี๋ยวตาหน้าผมก็น่าจะใช้การดัดให้หมดเลยนะเพื่อเอาไม้ตายนะครับ โอเค หวดมา สวยมากหวด2ใบนะครับ โอ้โหหวด3เลยเหรอ ถ้าบอกว่าเขาปลดให้ผมเลยนะเนี่ย มาครับ เดี๋ยวผมเล็งเป็น ใครก่อนดีโอ้โหใครการขั้น3วันนี้ ไม่ได้ดูด้วยเมื่อกี้ โอเคไปครับ เพิ่ม merlin ไม่ได้ดิมันหัวได้ตัวเดียว สวยลบหลีกนะครับมา ulti เราครบแล้ว ก็เรามีการพี่ดัตใบเดียวนะเท่ากับว่าเขาต้องตีเรามาอย่างน้อย2ทีเพื่อนๆถ้าไม่ถึงเนี่ย เราน่าจะทำ damage สูงสุดไม่ได้นะครับเพราะว่าดัตเราจะไม่ปลดโหมดขอ2ที สวยฮิต1มาแล้วครับขออีก hit 2นั่นแหละ ไม่ตายหรอก บอกเลย merlin นี่โดนพี่โดแก้ทางนะ หวดมาเยอะนี่อัตราทนทานเพียบ สวยงามครับมา เราปลดโหมดแล้วเพื่อนๆต้องตายกันหน่อยไหมอะ <laughs> เขาต้องตายให้ผมหน่อยแหละมาใช้ไปเลยอีกใบไหมใช้ไปเลยแล้วกันไป ยกแผงไหม โอเคเรียบร้อยครับ1,200,000นะ ด้านหลังนะครับน้องฮอกกับออสโล <laughs> พนันเลยว่าพรุ่งนี้เนี่ยคะแนนแต้มขึ้นแน่นอนนะเรียบร้อยศัตรูยอมครับโอเคครับก็สำหรับคลิป PVP วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ melio ดัส 2023 ในปี 2024 นะครับบอกเลยดัตไข่มุกตัวนี้เนี่ยยังเก่งมากๆอยู่นะไม่ว่าจะทาง damage ถ้าเราหวดถูกจังหวะมันแรงแบบมหาศาลมากๆที่สำคัญมันยังมี debuff ที่สามารถป่วนศัตรูถ้าศัตรูไม่ใช้การนะครับก็จะสามารถลดเกรดไม้ตายได้แบบฟรีๆอีกนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に。